ดวงดาวในช่วง 14 กุมภาพันธ์ถึง 3 มีนาคมนะคะ มีการโคจรมาพบกันนะคะ ได้แก่ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ และดาวเสาร์มาพบกันในภพเรือนวินาศของชาวมีนนะคะ ส่งผลอย่างไรบ้างทั้งในเรื่องดีและเรื่องที่ฟังไว้เพื่อระมัดระวังนะคะ ไปอัปเดตกันได้ ท่านใดที่ลัคนาราศีมีนรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มีนาคมถึง 14 เมษายนก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงดาวเรื่องการพยากรณ์อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สำหรับดวงดาวนะคะในช่วง 14 กุมภาพันธ์ไปนะคะ อยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก็จะมีดวงดาวมารวมตัวกันอยู่ในภพเรือนวินาศของชาวมีนนะคะ โดยเป็นดาวอาทิตย์และดาวพุธนะคะ ที่โคจรมาสมทบกับดาวเสาร์นะคะสำหรับดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะนะเมื่อมีดาวอาทิตย์กับดาวพุธมานะคะ ก็มาส่งเสริมนะในเชิงลาภผลนะคะ โดยดาวพุธนะคะจะเป็นคู่สมพลกับดาวเสาร์ในขณะที่ดาวอาทิตย์ก็เป็นคู่ธาตุไฟนะคะ ช่วงนี้ชาวมีนนะจึงมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภนะต้องบอกว่าอาจจะเชิงลับนะคะ หรือว่าโชคลาภที่ไม่คาดคิด โชคลาภทางไกลนะหรือเป็นโชคลาภที่มาพร้อมกับเรื่องการแก้ไขปัญหานะคะ โดยจะมีในเชิงเรื่องของสินทรัพย์ได้นะเช่นเรื่องของใครที่ มีผลกำไรผลประโยชน์ข้องกับอาคารบ้านช่องสถานที่ที่ดินรถรายาพาหนะนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ว่ารับผลดีขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ได้เกี่ยวข้องนะกับเรื่องการ แก้ไขปัญหาสินทรัพย์ที่ถือครองด้วยนะก็คืออาจจะ ลงทุนก่อนแล้วก็ไปได้ลาภนะหรือว่ามีจังหวะปรับปรุงซ่อมแซมใช้เงินเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ แล้วก็ไปได้ลาภในภายหลังนะคะ ช่วงนี้จะมีเรื่องของการสื่อสารได้นะในเชิงมักเป็นเรื่องแก้ไขปัญหานะเช่นมีอะไรก็มักจะเรียกหาเรียกใช้เรานะคะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอื่นนะในเชิงแบกรับบางทีก็จะเป็นเรื่องของการ ทำประโยชน์ในเชิงสาธารณกุศลทำเพื่อคนอื่นนะคะรวมไปถึงนะเรื่องการติดต่อในเชิงทางไกลนะเรื่องงานออนไลน์ก็จะโดดเด่นเป็นจังหวะที่ซุ่มทำอะไรอยู่นะในเชิงโปรเจกต์โครงการส่วนตัวนะหรือริเริ่มทำอะไรที่เป็นผลกำไรก็ส่งผลให้ช่วงนี้ต้องโฟกัสต้อง ลงทุนลงแรงนะหรือศึกษาค้นคว้าวิจัยลงลึกกับเรื่องอะไรบางอย่างนะคะโดยรวมดวงดาวไปกระตุ้นเรื่องโชคลาภนะในเชิงสินทรัพย์ก็ได้นะคะรวมทั้งลาภผลนะช่วงนี้บางทีก็มาจากเรื่องของผู้สนับสนุนเบื้องหลังนะผู้ใหญ่ใจดีคนไม่ออกหน้าออกตานะคะหรือว่า มี backup อยู่นะสำหรับชาวมีนนะคะชาวมีนช่วงนี้นะคะดาวการเงินยังคงเป็นมหาอุดนะอยู่ในภพลาภะนะคะก็มีเหตุไปเกี่ยวข้องกับเงินก้อนได้นะคะบางทีก็ได้เงินเข้ามาแบบรวดเร็วนะเนื่องจากดาวอังคารนะคะยังส่งผลดีในเชิงเงินทองดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาในขณะเดียวกันมันไปเป็นจังหวะที่ ดาวเนี่ยมักจะไปอยู่ในเรือนคู่ศัตรูกันนะจึงส่งผลให้บางทีได้มาแล้วก็มีเหตุให้จ่ายออกไปอย่างรวดเร็วนะหรือว่ามันมีโปรแกรมจะใช้เงินอยู่แล้วนะก็มีเงินเข้ามาให้ใช้พอดีนะคะหรือว่าช่วงนี้มีเหตุบางอย่างที่ต้องลงทุนลงแรงก่อนนะถึงจะได้รับผลนั้นมานะคะดาว 14 นะคะไปอยู่ในเรือนของราหูนะซึ่งถือว่าเป็นเรือนคู่ศัตรูนะคะในสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะจากอิทธิพลของดวงดาวที่เขาเป็นคู่ศัตรูกันนะคะ ช่วงนี้ในเชิงเรื่องธุรกิจธุรกรรมเอกสารทำสัญญานะมันอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะเช่นเรื่องของการมี ปัญหาเอกสารนะใครที่ทำในเชิงประสานงานยื่นเรื่องยื่นกู้ต่างๆบางที อาจต้องทำหลายครั้งนะคะมีเรื่องของการผิดสัญญาเกิดขึ้นได้นะอาจจะเป็นเชิงเรื่องเล็กๆน้อยๆนะเช่นซื้อของออนไลน์ก็ได้ได้ของไม่ตรงปกนะคะใครขายออนไลน์บางทีมีจังหวะเรื่องของลูกค้าตีคืนบ่อยขึ้นนะหรือว่ามีปัญหาในเคสบางอย่างเกิดขึ้นนะส่งผลให้แก้ไขปัญหาอยู่นะคะนอกจากนี้มันก็อาจจะหมายถึงผิดสัญญาผิดนัดนะเลทเลื่อนในเรื่องของผลประโยชน์ได้นะในเชิงการเงินการทองนะคะ ใหญ่ไปกว่านั้นก็คือเรื่องคดีความนะหรือว่า มีคู่กรณีเกิดขึ้นนะหรือมีเหตุผิดกฎเกณฑ์กฎระเบียบโดยเราไม่ได้ตั้งใจหรือคาดไม่ถึงก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะอุปกรณ์สื่อสารนะเป็นพวกมือถือนะอุปกรณ์ไฮเทคนะคะช่วงนี้อาจจะมีอาการรวนๆเกิดขึ้นนะคะนอกจากนี้มีเรื่องของการระมัดระวังในเชิงสถานะทางสังคมหน้าตาเครดิตนะช่วงนี้อาจจะมีสภาวะสุ่มเสี่ยงบางทีคนอื่นนะมาทำให้เราเสียชื่อเสียงนะหรือว่าตัวเราเองช่วงนี้นะคะก็ต้องดูแลประคับประคองในเชิงเครดิตความน่าเชื่อถือทางการเงินนะเนื่องจากอาจจะมีภาระรายจ่ายรายได้หลายทางนะคะช่วงนี้นะคะดาวพุธจะไปอยู่ในเรือนของราหูนะเป็นคู่ที่ เป็นศัตรูต่อกันนะคะดาวพุธยังเป็นเจ้าเรือนคู่ครองของชาวมีนด้วยนะคะดังนั้นช่วงนี้คำพูดคำจาบางทีมันจะมีปัญหาได้นะในเชิงอย่าใส่อารมณ์เยอะนะค่อยๆพูดค่อยๆคุยปรึกษาหารือนะคะบางท่านเป็นปัญหาในเชิงสุขภาพช่วงที่ปัญหาสุขภาพส่งผลให้มีอุปสรรคในการสื่อสารนะเช่นเจ็บคอนะคะ พูดแล้วมันเสียงแหบนะหรือว่าช่วงนี้เป็นหวัดก็มักจะลงคอไอเสียงแหบเสียงแห้งประมาณนี้นะคะรวมไปถึงนะช่วงนี้รับประทานอาหารก็ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะคะเพราะว่าอาจจะ สำลักได้ง่ายนะกินอาหารที่มีก้างมีความแหลมคมบางทีไปจิ้มปากจิ้มคอนะคะก็ส่งผลให้เกิดบาดแผลขึ้นนะคะรวมไปถึงขับรถขับราช่วงนี้นะคะใจเย็นๆนะเพราะว่าก็มีเกณฑ์อุบัติเหตุได้นะเพราะว่าวินาศก็คือเป็นเรื่องเกิดขึ้นรวดเร็วคาดไม่ถึงปุบปับฉับพลันนะดังนั้นช่วงนี้ทำอะไรก็ใจเย็นๆไว้ก่อนนะอะไรที่ไม่แน่ใจก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะดวงดาวในช่วงนี้นะคะก็มักจะเป็นดาวที่ไปอยู่ในเรือนคู่ศัตรูนะโดยมักจะส่งผลนะในเชิงควบคู่นะเรื่องดีก็มีเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็ได้แจ้งไว้นะคะ สำหรับแนวโน้มของดวงดาวนะคะก็เป็นคร่าวๆนะมันอาจจะเกิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งในช่วงนี้นะคะอาจจะไม่ได้เกิดทุกเรื่องนะกับคนเพียงคนเดียวนะคะจะมากน้อยในระดับความแรงของโชคลาภหรือปัญหาอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมีนนะคะสำหรับในส่วนที่ต้องระมัดระวังนะก็ให้เป็นสิ่งเตือนใจเตือนสตินะคะไม่เกิดขึ้นได้เลยก็คือดีที่สุดนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวมีนในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ